เปิดเบาๆหน่อยสิคุณ
อะไร
เปิดทีวีเบาๆหน่อยสิ
ก็เปิดเบาๆผมไม่ได้ยินน่ะ
หูตึงหรือไงอ่ะ
มันไม่ได้ยินน่ะ
อาการหูหนวกหูตึงมักเกิดกับผู้สูงอายุ อาการของคนหูตึงได้แก่ ฟังเสียงพูดของผู้อื่นหรือเสียงต่างๆไม่ชัดเจน เช่นเสียงโทรศัพท์ เปิดโทรทัศน์วิทยุเสียงดังกว่าปกติ และมักมีผู้เตือนว่าท่านพูดเสียงดังเกินไป วิธีแก้ไขคือสังเกตริมฝีปากของผู้ที่คุยด้วย และขอให้เขาพูดดังขึ้น สำหรับผู้ที่ได้ยินเสียงน้อยมาก ต้องใช้เครื่องช่วยฟังและฝึกฟังเสียงครับ คนที่ใส่เครื่องช่วยฟัง เริ่มแรกจะไม่คุ้น รู้สึกว่าเสียงที่ได้ยินแปลกไม่เหมือนเคย มีแต่เสียงอื้ออึงในหู เพราะจะได้ยินเสียงทุกชนิดรอบตัว ทำให้รำคาญ บางคนปวดและเจ็บหู จึงต้องฝึกฟังเสียง โดยเริ่มต้นจากใส่เครื่องช่วยฟังในที่เงียบๆ ไม่มีเสียงรบกวน ฝึกเสียงตนเองจากเครื่องช่วยฟัง โดยการนับเลข อ่านหนังสือ หรือร้องเพลง เมื่อคุ้นเคยกับเสียงตนเอง จึงฝึกฟังเสียงคนอื่น ชวนคนใกล้ชิดมานั่งคุยในที่เงียบสงบ จากนั้นจึงค่อยฟังเสียงอื่นๆไปเป็นลำดับ จะได้เคยชินทีละน้อยครับ คุณผู้ชมครับ การใช้เครื่องมือช่วยฟังนะครับ คุณจะให้แพทย์เป็นผู้แนะนำนะครับ และสำหรับการฝึกการฟังเสียงนั้น คุณจะให้นักโสตสัมผัสวิทยาเป็นผู้ฝึก จึงจะได้ผลดีที่สุดครับ และสำหรับคุณคุณนะครับที่ดูรายการเพื่อนคู่คิดอยู่ แล้วต้องการจะได้หนังสือเพื่อนคู่คิดของเรานะครับ เรามีแจกให้โดยไม่คิดมูลค่านะครับ เขียนมาครับตามที่อยู่นี้ครับ แล้วเราจะส่งไปให้ วันนี้เวลาของเพื่อนคู่คิดหมดตรงนี้แล้วนะครับ สวัสดีครับ